ใครเอาไอ้เด็กเป็ดเข้ามาเนี่ย ไอ้ห่าใครดูแลดูแลมันไปนะสวัสดีครับผม โอ้ยโคตรน่ากลัวเลย ไปเอ้ย bandage ดีกว่า เพื่อนเอา bandage บออยู่ตรงนี้ เนี่ย bandage เนี่ย bandage เนี่ย What the oh my gosh เด็กผีฆาตกรรมมัน เมื่อกี้ไอ้เด็กมันขโมย bandage ไปแล้ว ได้ขอสโมกก็ไม่มาเอาเลยนะอ่ะโดนโดนโดนไล่แล้วเอ้าโดนแล้วนะ โอ้ยแม่อยู่ตรงนั้นมันก็โดนนะสิอ๋ออ๋ออ๋อตายตายอ๋อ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 มาช่วยแล้วครับ ไปแล้วโอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนไอ้บ้าดิทับต่อเร็ววุ่นวายจังวะ เอาไปลากมันมาทำไม เอาอย่าตาอย่าตา เอามานี่มานี่เอามานี่โอ้ยอย่าละอย่าตารอไปรอไปก่อน แล้วให้ตัวปั่นชามมาปั่น เพื่อนออกหน่อยก็ได้ ให้คนหนึ่งเขาปั่น ไอ้นี่ไม่ยอมออกจากเครื่องให้คนหนึ่งเขาปั่นเลย ไปกลับ โอ้แย่ละแย่ละลารอดเว้ยเอ้ยเพเปิลกลับไปทำไม มาตรงนี้เร็วเพเปิลโอเค ทุกคนกลับเข้าลิฟต์ก่อนเร็ว เฮ้ยเข้าลิฟต์สิ เอออย่ายืน โอเค ขายแล้วครับ โอ้ medkit โอ้มันขายกวนตีนได้ว่ะไม่มีตังค์ซื้ออะไปชั้นสองครับ เฮ้ย อะไรแดงๆวะ ผีกระสือหรือเปล่า มาทางนี้ด้วย ชิบหายแล้ว แดงเคือกเลย โอ้แล้วเดินมาในนี้ด้วย เอาเพเปิลเพเปิลเพเปิลไม่ไม่ไม่เพื่อน เพื่อนมาดิมาดิเฮ้ย โอ้ oh my god โคตรไวเพเปิลตายเร็วมาก แล้วไปอยู่ตรงหน้าลิฟต์ทำไมอะ AFK เหรอโอ้แย่ละ โดนไปหนึ่งคน เฮ้ยบล็อกโอ เออเพื่อนเข้ามา ไป let's go มาทางนี้บ้างดีกว่า เอ้าโอ้มีคนฮิวแล้วก็ตกใจคิดว่ามีคนโดนตี โอ้ เพื่อน นี่ก็โอเค ปั่นตรงนี้เลย ใครโดนตี โอ้ยาตาโดนยาตาตี สุดยอดมากเพื่อน ใคร ใครไล่ โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยเลิกได้ไง โอ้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 ชิบหาย ชิบหาย อ้าว ชิบหายลืมไป stamina หมด โอเคเครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้ ไอเด็กเปรตทำอยู่ใครโดนตีหรือเปล่า เด็กแปลกๆ นั่นไง มีคนโดนตี กลับเข้าลิฟต์เพื่อน GDE เลย นี่สามตัวบาท <laughs> Let's go โอ้แล้วทำไมต้องมาเจอวันนี้ <laughs> เดินตรงมาเจอเฉยเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ให้ผมช่วยบอทีแกนโดนทีแกนลอย เออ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 มานี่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 ไอชิปหายมึงไปไล่ตรงนู้นต่อ โอ้แย่แล้ว โอ้ยเป็นผีนะบินได้แต่ว่ายังช้าช้าไอเด็กเพมาเอา stamina 10กด ดูมันอยากแปลกต้องแตกต่าง Let's go ห้ามใบเด้อีกแล้วเหรอ ฉันเจอมา3ชั้นแล้วเนี่ย เอา โอ้โหมันกดยากอ่ะไปมาเร็ว เร็วเดินเข้ามา เดินเข้ามา bandage ว่ะ ซื้อดิครับรออะไรล่ะ ใช้เลย มันดมกลินห่าอะไรวะไปกลาง map เลย โอ้เสียงน้ำทะเล เสียงน้ำทะเลเหรอวะเสียงอะไรวะ โรเจอร์โอ หน่อไม้ แล้วใครไปเก็บอีกนั่นอ่ะ เอาตายตายเอา ตาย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 แตกเรียบร้อย <laughs> เรียกผีตายแล้วเว้ยสะใจเว้ย พีแกนมีตัวหนึ่งไหมที่เข้ามาได้ไอ้ผี มาเร็วผี มาช่วยเรามาเร็ว ช่วยเรามาเร็ว มาเร็วมาเร็วโอเค หมุน360องศาชั้น7โอ้เด็กผีเด็กผีมันมามันตายแล้วมันมาหลอกหลอนเลยเหรอ บ้าหรือเปล่า โหแล้วท่าวิ่งอุบาทมาก เอาออกไปจะหัวสมองได้ไหมท่าวิ่งแบบนี้เรารู้แล้วเพื่อนปั่นสีแต่ โอ้เด็กผีมันมาอีกแล้วไปไกลๆเลย เอาโดนตีเพื่อนมาช่วยแล้ว มานี่มาเฮ้ย โอ้โห อันนี้มันไล่มันหยุดหย่อน ชิบหายแล้ว เพื่อนมันไม่เห็นเหรอ โอ้โหสเตลเยอะเว้ย กลับดีกว่าครับทุกคน แย่แล้วโอ้พระเจ้าช่วยโอ้พระเจ้าช่วยแย่แล้ว ได้อะไรโอ้โห อุ้ย โอ้ซื้อไม่ได้150ไป ชิบหายแล้วเพื่อนเดินดิ่งไปขนาดโดนแน่ๆแล้วเข้าไปในซอกเข้าไปในซอกเพื่อนขอจุดได้ไหมจุดขอจุดก่อนจุดขอจุดโอ้โห ทำเครื่องโอเคสุดยอดอีกเครื่องหนึ่งอยู่นี้ แหมตอนแรกไม่มาทำคงวิ่งจะมาทำแม่งมาดันมาทำเอ้าไม่ทำต่ออ่ะเอ้าเหลือ3คนใช่ไหม ยัดตาแม่งแตกสลายไปแล้วการนี้ไม่ตลกเลยนี่ เอาการนี้เหรอ ชิบหายไม่อยากเลือกเลยเพื่อน ไม่ตลกนะเพื่อน แล้วคือเจอมา9ชั้นแล้วไฟยังไม่ดับสักชั้นเลยเป็นอะไรเลยไฟนะฮะ เราอยากเจอ skill ของเจ้าหมาป่าตัวนี้บ้าง ไม่ดับใช่ไหมไฟโอ้โหและชั้นนี้ บ้าหรือเปล่า มันมีบอสอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วบอสมันก็ไม่ได้กะกะโอ้ บอสมันก็ไม่ได้กะกากแล้วเว้ยเสียงอะไร เสียงเหมือนนาฬิกาเดี๋ยว ทำไมต้องมาชั้นนี้ ไม่เคยเห็นคนเล่นแล้วมันยากอ่ะ เมื่อกี้เห็นปลายหาง ตัวอะไรวะ โอ้ยไม่สนุกนะเว้ยชั้นเนี้ย ไอ้ห่าโอ้ยทางนี้โอ้อยู่ทางนี้ ไหนหน้าตาเป็นยังไงชิบหาย ชิบหาย นี่หน้าตาบอส เพื่อนว่าไงเป็นเงี้ยโอ้ ตัวนี้วิธีรับมือคืออย่าให้มันเห็น แล้วก็อย่าทำเครื่องเจ๊งนั่นแหละมีอยู่สองอย่างเพราะว่าทำเครื่องเจ๊งปุ๊บอะหลอดแดงแม่งขึ้นเต็มอะแม่งวิ่งโคตรไวเลย อันตรายชิบหายโอ้อย่าหันมา อย่าหันมามึงหันมาทำหอกอะไรเล่า ทำเครื่องสิเพื่อนความอันตรายของด่านนี้มันไม่ใช่บอสอย่างเดียวมันคือไอ้เจ้าลูกน้องมันอะ ไอ้ภัยอันตรายเล็กๆอะ เนี่ยไอ้ตัวฮาเนี่ย ไอ้ภัยอันตรายตัวเล็กๆเนี่ยเอาแล้วเพื่อนเดินไปให้มันตี ไม่ขี้มันแดงเทือกเลยวะเฮ้ยเดี๋ยว ไม่เป็นงั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเหลือคนสุดท้ายเหรอ แล้ว เพื่อนกด skill พลาดแน่เลย เอ้าเดี๋ยวอะไรอ่ะทำไมเมื่อกี้ มันยังไม่มี skill check ขึ้นเลยทำไมมันตืดวะ เด็กแจ้งเตือนมัน อะไรวะ bug เหรอ ที่เครื่องนี้มันใกล้เสร็จแล้วนี่หว่า ปล่อยปล่อยปล่อยเร็ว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 ไอ้ห่าชนะเว้ย โอ้ย ผ่านเว้ย เดี๋ยวได้มีอะไรโอ้ไม่มีของดีๆให้บ้างเหรออุตส่าห์ผ่านนั้นมาเลยนะเว้ย ผ่านอันนั้นมานี่คือแบบโคตรยาก